สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอกับทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและเหมือนเดิมครับตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่เนี่ยเลือกมาจาก3ประเทศเลยโดยเป็นบอลลีก2คู่กับอีก1คู่จะเป็นบอลถ้วยนัดชิงชนะเลิศนะครับโดยคู่แรกเราไปดูที่เจลีกญี่ปุ่นกันก่อนเวลา 17 นาฬิกาตรงนะครับไปดูคาวาซากิฟอนตาเล่ครับทีมจ่าฝูงวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางโชนันเบมาเล่ทีมอันดับ17รองบ๊วยนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางฟอนตาเล่เอาชนะ2-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับฟอนตาเล่ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับชนะ4เสมอ1ไม่มีแพ้ครับเกมล่าสุดเสมอทางสกันโตสึมา0-0ครับส่วนทางโชนันเบมาเล่เนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดก็ดีเหมือนกันนะครับเอาชนะวิเซลโกเบมา2-1ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับฟอนตาเล่ในวันนี้คู่หน้าใช้เป็นทางอากิฮิโร่ อิเอนางะกับทางเลอันโดนามิเยานะครับส่วนทางโชนันเบมาเล่จะมีทางนาโอกิยามาดะกับทางชูโตะมาชิโนะในแนวรุกครับก็ต้องบอกว่าฟอนตาเล่เนี่ยดูฟอร์มภาพรวมแล้วไม่มีทางจะพลาดเหมือนเกมล่าสุดที่เสมอกับทางซังงาโซสึแน่นอนนะครับภาพรวมต้องบอกว่าก่อนเสมอเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะมา4เกมติดต้องบอกว่าบริหารทีมได้ดีมากนะครับในขณะที่ตัวหลักเนี่ยเจ็บหลายคนต้องมาเจอโชนันเบมาเล่ที่ห่วยสมเป็นรองบ๊วยนะครับในลีกเนี่ยแพ้มา3จาก5เกมหลังสุดแล้วยิ่งไปมองที่ head to head เนี่ยเจอทางฟอนตาเล่มาช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรองหลายขุมครับเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ฟอนตาเล่เล่นในบ้านไม่น่าจะพลาดครับผมบอกว่า ฟอนตาเล่น่าจะเปิดบ้านเอาชนะโชนันเบมาเล่ไปในท้ายที่สุด2-0ครับคู่ที่2เราไปดูที่บอลอีไลซิเลียนนอร์เวย์กันในเวลาตี 1ตรงไปดูลิวสตรอมทีมจ่าฝูงครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางวาเลเรนกาทีมอันดับ10นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน0-0ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับลิวสตรอมคล้ายๆกับฟอนตาเล่นะครับไม่มีแพ้เลยนะครับชนะ4เสมอ1ครับเกมล่าสุดเอาชนะซันเดฟยอตมา4-1ครับส่วนทางวาเลเรนกาเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้กับทางสตรอมกอสเซตมา3-2ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันลิวสตรอมเนี่ยคู่หน้าจะเป็นทางอากอร์อดัมส์กับทางยูเครน อิบราฮิมไมครับส่วนทางวาเลเรนกาเนี่ยจะมีทางโอซาเมซาราอุยปั้นเกมหน้าเป้าจะใช้เป็นทางอารอนดอนนุ่มนะครับก็ต้องบอกว่าลิวสตรอมเปิดฤดูกาลมาทำฟอร์มได้ค่อนข้างสุดยอดนะครับพวกเขาชนะ8จาก10เกมแรกของฤดูกาลนี้นะครับต้องมาเจอทางวาเลเรนกาที่ตกลงไปพอสมควรครับพวกเขาแพ้มา2จาก3เกมหลังสุดนะครับแล้วก็เกมรับอยู่ในช่วงเวลาที่แย่ด้วยแม้ว่าชื่อชั้นจะไม่ได้เป็นรองแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เรียวสตรอม ฟอร์มดีกว่าชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วเรียวสตอมเล่นในบ้านน่าจะได้เปรียบกำลังมั่นใจไม่น่าจะพลาดครับผมมองว่าเรียวสตรอมจะเปิดบ้านเอาชนะวาเลเรนกา2-1ครับคู่สุดท้ายเราไปที่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดชิงชนะเลิศในเวลาตี 2นะครับเล่นกันที่แอลเบเนียนะครับโรม่าครับวันนี้จะเล่นกับทางเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมครับเดี๋ยวคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดต้นย้อนมาถึงปี 2015 เป็นทางโรม่าเอาชนะ2-1ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับโรม่าชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดปิดฤดูกาลเอาชนะโตริโนสวยงาม3-0ครับส่วนทางเฟนูในชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดหลุดหมดความมั่นใจเหมือนกันนะครับแพ้ทางทเวนเตอร์มา2-1ในเกมลีกครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับโรม่าวันนี้แนวรับจะมีทางคริส สมอลลิงครับตรงกลางนิโคโลซานิโอโลหรือหน้าเป้าจะเป็นทางแทมมี่อับราฮัมครับส่วนทางเฟนูจะมีทางเกรนอตทราวเนอร์ครับตรงกลางเยนส์ทรุนตรานะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางหลุยส์ซินิสเตรล่าครับก็ต้องบอกว่าโรม่าเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้เยอะจากเกมล่าสุดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าประสบการณ์ของมูรินโญ่ทั้งในเรื่องแท็กติก แล้วก็ในเรื่องการเล่นเกมยุโรปเนี่ยต้องบอกว่าเหนือกว่าทางเฟนูพอสมควรครับส่วนทางเฟนูเนี่ยเป็นบอลระบบดีครับแต่ช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเราต้องมาเจอกับโรม่าในตอนนี้ที่มั่นใจเหลือเกิน ผมมองว่า 90 นาทีคู่นี้จบแน่นะครับแล้วจะเป็นโรม่าที่เอาชนะได้1-0ครับสรุปตาลาเปาทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่เจลีกเนี่ยฟอนตาเล่ครับคาวาซากิฟอนตาเล่จะเปิดบ้านเอาชนะชนันเบมาเล่2-0ครับคู่ที่ 2 ไปดูที่ไลซิเรียนนอร์เวย์เนี่ยลิวสตรอมครับจะเปิดบ้านเอาชนะวาเลเรนกา2-1ครับและคู่สุดท้ายครับยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์นัดชิงเนี่ยจะเป็นทางโรม่าครับเอาชนะเฟนูรอตเตอร์ดัม1-0ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับแล้วก็จะขอบคุณมากๆนะครับวันนี้หมดเวลาสำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ